พระตำหนักหลวงบทบาทการแสดงจากนางเอกน้องฝ้ายดุษดี รับบทบาทเป็นพระองค์หญิงเบญจมาศ เหตุการณ์จะดำเนินไปในรูปใดในท้องเรื่องหนามยอกอก จากทีมงานการแสดงของสอนรามน้ำเพชร
องค์เบญจมาศจอมราณี สวามี อารีรัก มียศถา บรรดาศักดิ์ ให้ความรัก เหมาะสม หญิงได้ประสูติพระราชธิดา ที่ชาวประชา ชื่นชม ตั้งแต่หญิง ประสูติองค์ราชธิดาน้อย
ตัว
หญิงก็ไม่เคยพบหน้าลูกเพราะว่าหญิงน่ะก็ประชวร เลยฝากให้กับลำดวนกับท่านขุนอาจเลี้ยงองค์ราชธิดาน้อยแต่ตอนนี้หญิงก็หายดีแล้ว
บทบาทการแสดงของ
หญิงก็อยากจะพบหน้าลูกไม่รู้ว่าจะน่ารักแค่ไหนเชียว
พระเอก น้องเอสปรัชญา
คุณอาจตั้งใจ ไม่อยู่ช้า ได้นำราชธิดา มาโดยไว เข้าหมอบคาน ด้วยทันใด
คุณอาจ
ขอ ก้มกราบทรงชัย ใครเจรจาง
คุณอาจ
หญิงพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้า
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ วันนี้แล้วสินะ วันที่หญิงรอคอยที่จะได้พบกับหน้าลูก ท่านขุนอาจ
พระเจ้าค่ะ
หญิงฝากบอกกับแม่ลำดวนด้วยว่าหญิงขอบใจมากที่เลี้ยงลูกของหญิงเป็นอย่างดี
องค์หญิง ราชธิดาน้อยนะถึงมือองค์หญิงแล้วว่าแต่อาการพระประชวรขององค์หญิงเป็นเช่นไรบ้างพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้หญิงก็ดีขึ้นแล้วละจ้า
พระเจ้าค่ะถ้ามีอะไรขาดเหลือบอกกระหม่อมขุนอาจได้เลยนะพระเจ้าค่ะ
แล้วว่าแต่ลูกของท่านขุนอาจล่ะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ก็แม่ลำดวนเลี้ยงอยู่แหละพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
โอ
นี่มันเสียงไอ้อาจ
้ ได้เจอกันแล้วนะลูกนะ
อยู่กับองค์หญิงเบญจมาศในตำหนักสองต่อสอง ทำเช่นนี้ไม่ถูกต้อง อย่างนี้นะ เข้าแผนฉันเลยเต็มๆพูดได้คำเดียว ปุ้ง สองตัว
กระหม่อมถือว่าลูกของกระหม่อมนะมีบุญยิ่งนักที่ได้เกิดวันเดียวปีเดียวแล้วก็เดือนเดียวกับราชธิดาน้อยเลยนะพระเจ้าค่ะ
ก็นั่นน่ะสิหากแม้ว่าท่านกับแม่ลำดวนขาดเหลืออะไรก็ให้บอกหญิงอยากจะให้หญิงช่วยอะไรก็บอกได้นะจ๊ะ
อ๋อ
นึกว่าเป็นที่ตอบแทนที่เลี้ยงดูลูก
กระหม่อมห่วงแค่อาการพระประชวรขององค์หญิงอย่างเดียวพระเจ้าค่ะ
ท่านขุนอาจ ท่านขุนอาจ ตอนนี้พระองค์ท่านศรีวิชัยกำลังไปรับศึกกับเถิงนครท่านรีบไปช่วยเร็ว
พระองค์ท่านศรีวิชัย
อ๋อ
องค์หญิง
เจ้าพี่
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อม
ทหาร
ท่านขุนอาจ
ทูลลารีบไปช่วยก่อนพระเจ้าค่ะ
ท่านไม่ต้องไปห่วงหญิงและไปช่วยเจ้าพี่ศรีวิชัยให้เร็วที่สุด
รับได้เก้า
ขอให้ท่านโชคดีนะ
กระหม่อมจะรีบไปรีบมาพระเจ้าค่ะ
ขุนหาร
ย้อนมายังพระตำหนัก ขององค์หญิงเบญจวรรณ
ไม่รู้เหมือนกัน
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ว่าป่านนี้เจ้าพี่จะเป็นเช่นไรบ้าง
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ท่านขุนอาจ
องค์หญิง
ท่านขุนอาจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านถึงกลับมาในสภาพแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าการศึกสงครามครั้งนี้เจ้าพี่ได้รับความพ่ายแพ้กลับมา
เปล่าหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมอย่างนั้นเจ้าพี่ก็ทรงได้รับอันตรายใช่ไหม
เปล่าพระเจ้าค่ะ
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เรื่องที่มันเกิดขึ้น กระหม่อมฉันไปช่วยพระองค์ท่านท้า เป็นเวลาเดียวกับที่หาร มันใส่ร้ายกระหม่อมเป็นช่องทาง มันหาว่ากระหม่อมเป็นชู้กับองค์หญิงเบญจมาศพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าพี่ว่ายังไงบ้าง
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็เชื่อจริงๆว่าเราทั้งสองเป็นชู้กันพระเจ้าค่ะ
ไม่ ไม่จริงไม่
องค์หญิง เดี๋ยว องค์หญิง องค์หญิงเดี๋ยว
และไอ้อาร์ตในเวลานั้นเอง ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า
เห็นไหมพระองค์ท่าน
ไอ้ฮาน
ก้าวมังชัยพูดความจริงพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เพื่อนชั่ว
ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
องค์หญิง
เอาไว้ไม่ได้แล้วแบบนี้
โถ ไอเอสมึงคิดคดกูเหลือ อดแล้วไอ้อาจ
ฆ่ามันเลยอย่าปล่อยมันไว้นะ
มึงมากอดรัด เมียกู
โธ่
ให้อดสู้ ซาบซึ้ง ถึงอยู่ก็ยวน สมควรตาย
องค์หญิงฟื้นก่อนพระเจ้าค่ะ
ไปเกิดชาติใหม่
องค์หญิงรู้สึกตัวหรือเปล่า
เถิดมึงไอ้อาจ
ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะพระองค์
เดี๋ยวพระองค์ท่านเดี๋ยว ช้าก่อน
อาจารย์
องค์ศรีวิชัย
อาจารย์
พระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอว่า พระองค์ท่านกับขุนอาจ เป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านลงดาบันคอกันเอง นั่นหมายถึงท่านทั้งสองทรยศหักหลังต่อกัน นี่คือคำสอนของอาจารย์ ถ้าไม่เชื่อ แผ่นดินของท่านจะเกิดความพินาศ น้ำจะท่วมฟ้า ปลาจะกินดาว
อาจารย์
ค้างคาวจะกินคน รถยนต์จะวิ่งบนลงลิเกเชื่อแล้วอย่าทำ
อาจารย์
เจ้าพี่ มันไม่เป็นความจริงนะเพคะ
องค์ ทำไมไม่ฆ่ามันทิ้งเลยล่ะพระเจ้าค่ะ
ผมฉันถูกใส่ร้าย ผมฉันถูกใส่ร้ายจริงๆเพคะเจ้าพี่
เมตตากระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
ตายแล้ว เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพคะผมฉันไม่รู้เรื่องเลยอะมันเกิดเรื่องอะไรเพคะ
พระองค์ท่าน
จะเกิดเรื่องอะไรขึ้น บัดเดี๋ยวนี้ ไอ้ฮา ไอ้อานมันคบชู้กับเบญจมาศ
ว้ายตายแล้วพี่นางทำไมพี่นางทำแบบนี้พี่คะผมฉันนึกแล้วเชียวว่าพี่นางเนี่ย
พระองค์ท่านไม่เป็นความจริง
จะต้องทรยศเจ้าพี่แน่ๆดูสิผมฉันเห็นพระพี่นางนะมาขุนอ่านโอ๊ยตาหวานช้อนเลยเพคะ
อ้าวหยุด พูดอยู่นั่นแหละ อยู่เฉย
เพคะ
ไม่ใช่เรื่องของเธอ
เจ้าพี่ ไม่เป็นความจริงหม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ
เบญจมาศ
ไม่เป็นความจริงนะเพคะ
นี่เธอทำอะไรลงไป มันหมายความว่าอะไรเบญจมาศ
หม่อมฉันถูกใส่ร้ายได้โปรดเชื่อหม่อมฉันเถิดเพคะ
พระองค์ ฟังก่อนพระเจ้าค่ะ
ไอ้อาร์ต กูไม่นึกเลย ว่ามึงจะทำกับกูได้ลงคอ มึงกับกู เป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันแท้ๆ
พระองค์ฟังก่อนเถิด
แล้วนี่คืออะไร มึงคบชู้กับเมียกู
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ กระหม่อมไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆ
หยุด ถ้าเป็นคนอื่น
พระองค์ฟังก่อนเถิด
เขามาบอกกู กูจะไม่เชื่อแม้แต่น้อย แต่นี่กูเห็นกับตาตัวกูเองไอ้อาจ ก็ได้ ในเมื่อมึง หมดความรักและเคารพกู ต่อแต่นี้ไป คำว่าเพื่อนของมึงกับกู ให้มันขาดกัน กูฆ่ามึงไม่ได้ กูก็เลี้ยงมึงไว้ไม่ได้เช่นกัน
เจ้าพี่
เพราะฉะนั้น กูขอสั่งในประเทศคนเยี่ยงมึง
พระองค์
ข้าวไม่ให้กิน แผ่นดินไม่ให้อยู่ ถ้าใครรับเลี้ยงมึง กูจะถือว่ามันมีโทษประหารชีวิต
อย่านะเพคะเจ้าพี่
ส่วนเธอเป็นจะมา
มันไม่เป็นความจริงนะ
อีหญิงชั่ว ไอ้ฮาน
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำกู จับตัวไอ้เบญจมาศ กับไอ้ลูกน้ำฝนคนน้ำท่า จับมันไป จองจำตลอดชีวิต
คุณอา
รับด้วยกัน
นั่นคือคำดำรัสตรัสสั่ง
คุณอา
สั่งในประเทศขุนอาจ และจองจำฟ้าหญิงเบญจมาศ